ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ดเรื่องกฎจราจรเบื้องต้นที่ควรรู้ กฎจราจรเบื้องต้นที่ควรรู้ หนึ่ง คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง สอง ทางม้าลายต้องหยุดให้คนข้าม สาม ห้ามจอดรถทับทางม้าลาย สี่ สำเนาภาพคู่มือจดทะเบียนรถควรมีติดตัวไว้ ห้า ใบอนุญาตขับขี่ต้องมีติดตัว หก เลี้ยวรถต้องเปิดสัญญาณไฟ เจ็ด ขับรถในความเร็วที่กฎหมายกำหนด แปด ไม่จอดรถในที่ห้ามจอด เก้า ไม่แซงเส้นทึบ สิบ ให้รถในวงเวียนไปก่อน สิบเอ็ด เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเมื่อปลอดภัย สิบสอง อย่าฝ่าไฟเหลือง สิบสาม ไม่ขับรถแช่ขวา และ สิบสี่ ไฟตัดหมอกเปิดใช้เมื่อจำเป็น รักษาวินัยจราจร หนึ่งในค่านิยม สิบเอ็ด ประการของจังหวัดร้อยเอ็ด โดยนายทรงพลใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด